วันนี้ AT Prosound ได้มา support อุปกรณ์และดูแลระบบเสียงให้กับศิลปินนะครับ ในงาน Big Mountain Music Festival ซึ่งอุปกรณ์ที่เราเตรียมมาก็มีมิกเซอร์ไมโครโฟน สายสัญญาณ ระบบเสียงทั้งหมดเลย และดูแลเสียงให้ผู้ชมหน้าเวที นักดนตรีและศิลปินบนเวที ซึ่งมิกเซอร์ที่นำมาใช้ในวันนี้ Allen Heath D Live ประกอบด้วย CDM 32 ชุดคอมพิวเตอร์ ซึ่งมีจอ 2 จอสำหรับ control รีโมท System D Live Wing เนี่ยมีข้อดีคือเราได้เสียงที่เป็น D Live เลย คือคุณภาพสูง แต่ราคาไม่สูงนะครับ มีขนาดเล็กพกพาสะดวก อุปกรณ์ทั้งหมดเรามา support ให้กับ Madpuppet Studio นะครับ ซึ่ง Madpuppet Studio เนี่ยได้ทำงานร่วมกับศิลปินนาดาวนักแสดงและศิลปินที่ร้องเพลงประกอบละครซีรีส์เรื่องรักฉุดใจนายฉุกเฉินก็เป็นเพลงที่หลายๆคนรู้จักกันดี ก็คือเพลงรักติดเซเลน
ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหม
หรือ You Are My Everything
You are my everything.
แล้ววันนี้เราจะได้ดูโชว์ศิลปินในแบบ live band ดูแล part ดนตรีโดย Madpuppet Studio และดูแลระบบเสียงโดย AT Prosound
ก็งานนี้วิธีการเตรียมตัวตอนแรกเลยก็คือ เรามีการซ้อมกับนักดนตรีนักร้องก่อนว่ามีเพลงอะไรบ้างทำมีคิวอย่างไงทำความเข้าใจว่าเขาต้องการอะไรบ้าง วางลายมีการกำหนดทุกอย่างอย่างชัดเจน เมื่อกำหนดทุกอย่างอย่างชัดเจนเราก็ทำงานกันได้ง่ายขึ้นครับ ส่วนเรื่องการ wiring การอะไรก็เป็นไปได้ด้วยดีครับเพราะว่ามี stage บนเวทีคอยช่วยด้วยนะครับ ก็ สำหรับการทำงานก็ ปานกลางครับไม่ถึงกับยากมากแล้วก็ไม่ง่ายเกินไป
วันนี้ผมก็มาทำในส่วนของ Technician Engineer ก็จะดูแลเกี่ยวกับพวก อุปกรณ์ต่างๆ ที่มาเชื่อมต่อกับมิกเซอร์ของเราบนเวที ที่เรามาเนี่ยเราก็พยายามขออุปกรณ์ของทางส่วนกลางให้เยอะที่สุดเพื่อที่จะได้ลดความยุ่งยากเวลาแบบเราเก็บเราจะได้ออกไปได้เลย ผมก็ขอพวก Ear Monitor เขาไปเนาะแล้วก็เป็นพวก Wedge Monitor ข้างบนเวที เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่เราใช้กันวันนี้แล้วกันเนาะไมค์ลอยเนี่ยก็เอามาเองเพื่อความสะดวกและรวดเร็วในการเชื่อมต่อเนาะส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นของที่เราเอามาเกือบทั้งหมดเลยยกเว้นพวก Ear Monitor mix ที่ใช้ก็เป็น D-Live CDM 32 นะครับ แล้วก็ใช้ Output เนี่ยเต็มหมดทั้งหมด 16 aux เลย ก็คืออันนี้เป็น Main LR แล้วก็เป็น Wedge Monitor ที่เหลือเป็น Ear Monitor ที่เป็นสเตอริโอทั้งหมด แล้วก็ Line Input เนี่ยก็จะเป็นเครื่องดนตรีเนี่ยจะเป็นสเตอริโอทั้งหมด และงานนี้เราได้ทำการอัดเสียงแบบ multitrack ผ่าน Dante อันนี้ก็คือการ์ด Dante ที่เราใช้ 128 128 96K เนาะสายส่วนใหญ่ที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็น Sommer เกือบทั้งหมดเนาะก็เอามาใช้ในงานนี้ด้วยเพื่อคุณภาพเสียงที่ดี Wedge Monitor เนี่ย10 ใบข้างหน้า แล้วก็ side fill อีกเป็น line array เป็น ground stack เนาะทั้งหมดเป็นของ D&B Audio Technique ทั้งหมด ส่วนลำโพง main ตอนนี้ก็เป็น Acoustic K2 เสียงดี
ที่ถ้าได้ปาฏิหาริย์วันนั้นกลับมาได้ไหม มีเธอมีฉันไม่ว่าเรานั้นจะอยู่ที่ ได้แค่หลับตาลงลืมตาเมื่อไร ก็มีเธอ ช่วยดูแล Na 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 no มือมา Na na no Na na no
ก็ได้ทำการ sound check ไปแล้ว
เรียบร้อย
ถือว่าแจ่มมาก
แจ่มมาก หมายถึง
ใช่สาว
สาว
No Na na no.
อย่าลืมกดติดตามและตั้งค่าเห็นโพสต์ก่อน จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ ย้อนชมคลิปเก่าได้ที่ YouTube Channel AT อย่าดูเพลินกด Subscribe กันด้วยจ้า อีกหนึ่งช่องทางรับข้อมูลข่าวสารวงการเสียงได้ที่เว็บไซต์ AT และสมัครสมาชิกวันนี้ รับส่วนลดสินค้าทันที